ไปกันที่อีกหนึ่งหนุ่มหล่อกันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับน้องจอร์จเวอาห์นะครับก่อนหน้านี้ต้องเรียกว่าโอ้โหงานฮอตงานปังมากๆได้เล่นซีรีส์ประกบพี่นุ่นวรนุชด้วยเขาบอกกับพวกเราว่าจริงๆเขาก็สายมูเหมือนกันนะพี่กี้
อืม สายมูและสำคัญสิ่งที่เขามูแล้วก็เชื่อก็คือปาฏิหาริย์ไอ้ไข่วัดเจดีย์นครศรีธรรมราชค่ะงานนี้โปรเจกต์ยักษ์โปรเจกต์ใหญ่และสำคัญคืองานปังมากๆมูยังไงเล่าให้ฟังหน่อย จอส เวอาห์ เชิญค่ะ
เชิญครับจอร์จ
ผมเองเป็นคนนครศรีธรรมราชเป็นคนใต้ก็ไอ้ไข่ก็จะดังมากๆแล้วคุณแม่ก็สามแบบเขาก็ไปบนเขาบอกบนให้เราเสมอนะอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็มีงานขึ้นมาเรื่อยๆจริงๆผมว่าเรื่องนี้เมื่อก่อนผมก็คงไม่เชื่อหรอกแต่ว่าเดี๋ยวนี้เชื่อไปก็ไม่เสียหายอะไรครับผมบนไว้บอกว่าอยากให้ลูกได้พรีเซนเตอร์แล้วผมก็ได้พรีเซนเตอร์จริงๆใช่ครับก็เลยไปแก้บนกับแม่ไข่อยากที่อยากเล่นกลับมาเล่นละครกับพี่นุ่นนะเออแต่ว่าผมอะพูดคือผมอารมณ์จะพูดแบบเหมือนกับพูดกับเขาเป็นพี่เป็นน้องอะครับเพราะว่าแม่บอกว่าพูดแบบนี้ได้เราก็พูดว่าเออถ้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาแก้บนนะถ้ามันได้ได้กลับมาเล่นด้วยกันแล้วก็เออเราก็ได้กลับมาเล่นด้วยกันจริงๆแต่คือผมก็พ้นเลยเลยว่าอาจจะพาพี่นุ่นมาด้วยนะแต่ใช้คำว่าอาจจะเพราะเขาไม่รู้จะว่างหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ผมก็กลับไปแก้บนครับเหมือนมันเป็นการแบบได้มีที่พึ่งพาทางจิตใจมันก็ดีมากๆครับแต่ว่าไม่ได้มีศาสนาอะไรที่เป็นเป็นพิเศษครับเพราะว่าผมว่าศาสนาพุทธเองที่ผมโตมาก็มีหลักคำสอนที่มัน work มากๆเหมือนกัน
จริงๆเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกคนก็จะมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแตกต่างกันออกไปแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นเรื่องราวของการพัฒนาเรื่องราวการแสดงมากกว่าด้วย
ครับ ใช่น้องจอร์จนี่ครบเครื่องนะรูปหล่อหุ่นดีแล้วก็มากความสามารถเนาะ
อืม ใช่ ใช่แล้วค่ะก็คู่กันไปโจ้เก่งมากพลังเยอะอืม
ชกมวยก็เก่งด้วยชกมวยก็เก่งด้วย ใช่พี่ตุ๊กกี้นี่มีไปมูที่ไหนไหม
ก็หลายที่อยู่ค่ะ
หลายที่เนาะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังหน่อยนะ
ใช่ใช่ ได้เลยค่ะ